ป้าเขาขับเลยไปรอบนึงด้วยไปวนมาใหม่ ทางเข้าก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้มันปิด ป้าเขาบอกให้เข้ามาแล้วก็ผ่านตรงนี้ไปเลย มันเป็นแบบ หอประชุมไหมเนี่ย ยังงงอยู่เลยครับยังหาทางเข้าไปข้างหลังไม่ได้เลยประตูมันล็อกหมดเลยเมื่อกี้ พาเรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้อ้อมลองดู อ้อมเข้าทางนี้ดูแล้วกันโอ้ได้ ทำไมไม่เหมือนที่เขามากันทำไมของเรา เป็นต้นไม้ใบหญ้าอย่างนี้ล่ะ ชายหาดที่เขาไปกันอยู่เลยเนี่ย เรามาถูกที่แล้วเปล่า จริงๆมันถูกแล้วแหละdangabayแต่ว่ามันกว้างครับ แล้วเราปักมาเราไม่รู้ว่ามันคือตรงไหนไงเขามาส่ง จริงๆป้าก็ถามมาแหละว่าจะมากินซีฟู้ดเหรอเราก็งงๆไง สรุปมาส่งร้านซีฟู้ดจริง